สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เอ่อ หลายคนจะลืมปุ๊กไปแล้วหรือยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าห่างหายไปตั้งแต่ เอ่อ เกิดโควิด สิบเก้า นะคะ ประมาณเดือน กุมภาพันธ์เห็นจะได้นะคะ เป็นคลิปที่ประมาณที่เก้านะคะ ก็เริ่มป่วยมาตลอดนะคะ ป่วยไม่ได้เป็นโควิดกับเขานะคะ ก็คือแพ้อากาศค่ะ แล้วทำให้ เวลาคุยแล้วเจ็บคอนะคะ ก็เลยพักเสียงในช่วงเดือนกว่าๆ ก็เลยอ้วนทันทีนะคะ เพราะว่ายิ่งมีนโยบายของการกักตัวนะ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ก็เลยยิ่งทำให้น้ำหนักเนี่ยขึ้นมากเลยนะคะ ก็ นอนแล้วก็ กินวนเวียนอยู่นะคะ ไม่ ไม่ในครัว ก็ที่นอน แล้วก็เดินรอบบ้านดูแล เอ่อ สิงสาราสัตว์ที่ดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ สุนัข ไม่ว่าจะเป็นกระต่าย ไม่ว่าจะเป็นไก่ ก็ใช้ชีวิตประจำวันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ตลอดระยะเวลาที่กักตัวมา ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือได้รักษาจิตใจนะคะ ได้มีความนิ่ง มีสมาธิ นะ ได้อยู่บ้าน ได้รักบ้าน ดูแลบ้าน ทำความสะอาดนะคะ ทำบ้านให้สะอาด ทำบริเวณบ้านไม่ให้มีหญ้ารกรุงรังนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นนโยบายที่ดี เนื่องจากรักตัวเองแล้ว ก็ยังแบ่งปันรักไปยัง เอ่อ รักโลกนะคะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ทั่วประเทศไทย ซึ่งหลายคนก็อาจจะบอกว่าแหมพอนานๆก็เริ่ม หงุดหงิดเบื่อนะคะ ตรึง ตัวนี้ตรึงไปหมด ตัวที่ตึงไปหมดนะคะ ก็มีเอ็กซ์ไซส์บ้าง เอ่อ เบาๆในบ้าน สิ่งหนึ่งที่ เอ่อ วันนี้ปุ๊กลุกขึ้นออกมาคุยกับท่านผู้ชมก็คือว่ายังมีความคิดถึงอยู่นะคะ แล้วก็ดีใจ ที่ว่าทุกคนยังปลอดภัยดีนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าเราทำใจได้แล้วกับโควิด สิบเก้า ซึ่งก็คงจะอยู่คู่กับเราไป น้อยๆ บางๆนะ อย่ามาก ถ้ามากก็จะตื่นตระหนกและก็กลัว เพราะว่ามันยังไม่มีไวรัส เอ่อ ยังไม่มีวัคซีนขอโทษนะคะ ที่จะฉีดเพื่อป้องกัน ตอนนี้ถ้าหากเรามีอาการหรือเป็นผู้ต้องสงสัย ก็คงจะต้องถูกนำส่งไปยังสถานพยาบาล ประจำใกล้บ้านประจำจังหวัดของตัวเอง ก็ทำใจแล้วค่ะว่า ถ้าหากเรา ปล่อยตัวเองไม่รักษาสุขภาพ ให้มีน้ำหนัก ให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่เหมาะสม เราก็อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มหนึ่ง เพราะว่าคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงและเสียชีวิต เราก็ทราบว่าหนึ่งก็จะสูงอายุนะคะ อันที่สองแน่นอนก็มีโรคประจำตัว หลายๆอย่างนะ โรคฮิตของคนไทยก็คือความดันนะคะ ความดัน เบาหวาน โรคอ้วนนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้ ผู้ป่วยเสียชีวิต เอ่อ ได้ง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดตามที่คุณหมอบอกก็คือเราต้องไม่ป่วยนะคะ ทีนี้การไม่ป่วยก็คือหนึ่งเราก็ต้องมีกิจวัตรประจำวันที่เหมาะสม อันหนึ่งก็คือเราต้องเอ่อดูแลสุขภาพของเราให้สะอาดนะ เอ่อล้างมือกินร้อนช้อนกลาง แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้ผ่องใส ทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะ ในกลุ่มอาหาร เอ่อ ที่เป็นกลุ่ม เอ่อ คุณค่าทั้งห้ากลุ่มของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การที่ทานผักผลไม้ให้มาก ลดแป้งน้ำตาลนะคะ อ่า ยิ่งเราสูงวัยเรายิ่งต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ยิ่งตอนนี้ผลไม้เมืองไทยเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนที่พอทานได้นะคะ มะม่วงนี่ซึ่งมีประจำทุกบ้านเลยนะคะ ก็สังเกตว่าทานกันไม่หวาดไม่ไหวจนต้องเปลี่ยนเป็นมะม่วงกวนในทำนองนั้นไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราเผลอตัวไปไม่กี่วันน้ำหนักก็พรวดพราดขึ้น ซึ่งก็ไม่ดีกับร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตระหนักนะคะ วันนี้ลุกขึ้นมาคุยกับท่านผู้ชม